สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะบอลลูนกะสิพามาเยี่ยมบ้านนะคะของนี่เลยค่ะของเว้าไปว่าเพิ่นเป็นนะคะผู้บริหารนะคะของถั่วน้อยมีเดียนะคะ แล้วก็นี่นะคะเราเป็น นี่ค่ะยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะบอลลูนจะพามาดูอะไร อันนี้เป็นบ้านนะคะ
บอลลูนมาเปิดเพลงให้หน่อยนะ
เห็น เห็นไหมคะนี่คือ สตูดิโอนะคะของถั่วน้อยมีเดียนะคะ
ตั้ง
เอากระเป๋าเป้หรือกระเป๋าสะพาย
นี่นะคะคือผู้บริหารถั่วน้อยมีเดียออก
กระเป๋าเล็กได้ไหม
ลังหน่วยๆมาแล้วนะ
โอเค
ชาวบ้าน
เนี่ยค่ะ
จะเอามา
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โบมาทำอะไรคะที่สตูดิโอ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็กำลังมาถ่ายคลิปกันนะครับ เป็นคลิปแบบสั้น ๆนะครับ ซึ่งจะเป็น
จะไปกรุงเทพ
คือก่อนหน้านั้นไปถ่ายโฆษณามา แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทดสอบฉากของเราดู
พี่เอกรบกวนช่วยดูสีนะครับที่มันไม่ค่อยเข้ากันนะครับ
อลังการงานสร้างไหมล่ะครับ นี่ทุกคนจะได้ดูซิทคอมแล้วก็จะได้ดูรายการที่แบบว่า
เดี๋ยวจะบอกว่าให้เอากระเป๋าออก
ออกทางช่องต่างๆ เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งขอบอกว่าสนุกสนานมากๆ
ค่ะ โอเค ให้พี่โบซ้อมก่อนนะคะ อันนี้เล่นเป็นอะไรคะ รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรเหรอ
เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นสาวชาวบ้าน
สาวชาวบ้าน
อ๋อเป็นสาวชาวบ้านค่ะ
ครับสาวชาวบ้านกำลังจะหนีตามผู้ชายไปกรุงเทพ
อ๋อ
เราก็เลยจะมาร้องเพลงให้
ผู้ชายไม่เจอ
นะครับ
นี่นะคะ
หา moment นะครับ
CEO ที่นี่นะคะเนรมิตบ้านนะคะ ให้เป็นสตูดิโอนะคะ
พี่ตุ๊กชื่ออะไรดี พี่ตุ๊กเป็นเหรอ
นี่คือพี่ไนซ์นะคะ
สร้อยทองครับ สวัสดีครับกำลังทดสอบ ฉาก
เป็นทั้งตากล้องนะคะ เป็นทั้งทีมงานนะคะ แล้วก็เป็นทั้งเขาเรียกว่าผู้บริหารนะคะของ
เอาใส่ท่องตัวนี้ไปใส่นี่
ถั่วน้อยมีเดียนะคะ
มีคนมาหรือเปล่าให้
น้องเอก
คนมาแสดงแทนหน่อยสิ
นี่
ใครมาก็ไม่รู้
มันต้องเอาไม้ไป
ได้โอกาส
ใครมาก็ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ครับ
ใครมา
ใครมา
อ๋อทีมงานครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อ ค่ะ
ศัตรูเราจะมีคน
ก็นี่ค่ะ ก็มีทีมงานมานะคะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
สตูดิโอ โอเคค่ะ เดี๋ยวบอลจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าที่นี่จะทำเป็นอะไรบ้าง บ้านหลังใหญ่แห่งนี้นะคะ จะกลายเป็นโรงถ่ายนะคะ หรือเขาเรียกว่าสตูดิโอที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะตรงนี้นะคะจะเนรมิตเป็นสตูดิโอทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ติดตามนะคะในไม่ว่าจะเป็นในทาง เฟซบุ๊กหรือว่าจะมีงานอะไรนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็จะฝากแฟนๆเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนะคะ งานรายการต่างๆ แล้วก็งาน MV นะคะ แล้วก็จะมีงานหนังที่เรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็มีงานโฆษณาก็ฝากทุกผลงาน ฝากทุกช่องทางการติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram นะคะแล้วก็ YouTube นะคะ ฝากทุกช่องทางที่สามารถติดตามกันได้เลยนะคะ พิมพ์ไปว่าบอลลูนนะคะกะเทยไทบ้านใน Facebook นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของน้องบอลลูนเอง แล้วก็ Instagram นะคะ balloon_ นะคะ taibaan นะคะบอลลูน_ไทบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ สวัสดีค่ะ